จะเกิดความสำคัญลาลาแบบว่าเห็น ซีรีส์เวนทางไหนน้อแม่โอ้ยซีรีส์เวนทางไหนน้อแม่บ่ต้องไปแปลแท้ๆมาแล้วเขานำเฮาโอ้พาเก่าสิเราสิเฮ็ดจังใดกับผู้จบออนไลน์ทั้งนี้ตอนนี้ เตรียมตัว แก้ตัวไปที่ตอนแก้ผ้าเขา แม่ทั้งสองเพลงคนก็บ่ขึ้นดอกรับรองเป็นไงน้องก็ยอมทุกประมาณทันใดผัวก็พังประตูห้องเอาปืนจ้องขมับหน้าสงสารทางมันตัวกันลงไปความสัมพันธ์น้องเลยกันหายใจต่อไปว่า ถ้าอายนี่เป็นสามีดีๆเนาะโอ้ยถ้าอายนี่เป็นผัวดีๆเนาะคงสิบ่พอพอเพื่อนนี่ดอกแน่นอนลองคิดย้อนว่าอายเฮ็ดอีหยังเคยมาดูแลลูกเมียอยู่บ่อายเพิ่งตีหายเฮ็ดดีก็ปล่อยได้กินสุราเมาเบียร์บ่ไหวเว้นแต่วันเป็นอายนั่นสิทนอยู่ได้จังใดน้องไว้พอชีวิตอย่าเห็นเลยดอกคนนี้เตรียมตัว หัวมาหัวมาก็ดีแล้วสิได้มีแนวจะแจกจะเสียที หัวมาหัวมาก็ได้รู้ว่าชีวิตคู่ของเฮามันยากอีหลีแต่น้องมันเที่ยวว่ามันชั่วมันบ่ดีแต่ปืนมาพี่ไปเฮ็ดเขามาหาน้องพี่ไป เฮ็ดเขา เย้ เอาโตเข้าไปบังกระสุนคุณพี่โอ้ยเอาโตเข้าไปบังกระสุนคุณพี่ให้มีสติตั้งคิดอย่างไม่ตัวเขายอมยอมเดาอะยอมยอมเดายอมยอมเดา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  ยอมยอมเดาผิดกันที่ทำไปต้องผิดที่ใจกับใจ พี่บ่เป็นดอกคนแพ้
ผู้ข้ามาหลอดผู้นาตาดีลูกเมียของพี่พระพระธิดาเขาเฝ้าพระเจ้าค่ะ
รถสว่าง
ถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
มาอย่างที่ลูกหลาน ความสุขที่ไม่แก่เจ้าลูกเอ้ย
เสด็จพ่อเอิญไอคำมามีเรื่องอันใดเพคะ
คือจังสี่ลูกหลานพ่อเอ้ยลูกของพ่อขึ้นมาพ่อไม่ได้สิปรึกษาเจ้าฟังให้ดีนะลูก เดี๋ยวนี้พ่อกับแม่เปรียบเสมือนเมื่อใจฟังนางไตหวยแต่สิไปวันนี้หรือวันพรุ่งพ่อก็เลยคิดว่าจะให้ไอ้คำนี้มีคู่ครองเป็นฟังเป็นเป็นป่าสำหรับลูกสิวาแนวใด
ไอ้คำนางฟังบิดามารดาเบา เอาอังในดวงจิตย้อนมีแนวปกปิดสิ่งบ่ดีนอเอาไว้ นับแต่ลอยเอาได้ที่ผาแดงอายเขานอนหวม บ่มีไผใดหูแต่ดนแล้วดอกผ่านมา นับแต่พันนั้นนะ มาเกี่ยวกายอยู่ในสวน เรื่องบ่ดีบ่บังควรไอ้คำทำลงใด และเก็บปกปิดไว้ในใจอายหลายเดือนผ่าน พันได้กลับน้องสู่บ้านพาพ้องแล้วบ่เต้ามา นาคนฟัง โอ้ยโอ้ยนาโอ้ยน้อยละนา เสด็จพ่อเสด็จแม่พี่คะ
อันใดลูก
ว่าจังได
ไอ้คำมีเรื่องจริงในใจที่สารภาพพี่คะ
อืมมีเรื่องใดว่ามาติลูกหลาน
บอกมาเลยลูก
คือว่าลูก
พระธิดา บอกว่าได้ได้ไหมคะแม่นแล้วพี่คะ พระธิดาบอกไปนี่หมู่เฮานั่งอยู่นี่ข้อขาดเป็นเบิดแทนแน่นอนเลย
ลูกพ่อมีความลับ
เรื่องของพระธิดากับท้าวผาแดงนี่ผู้ใดฮู้บ่ได้ได้พี่คะ
แม่สิ มีความลับเนี่ยนะ
แม่นแล้ว
จังสั่นบ่พี่สายใย
แม่นแล้ว อย่าปากอย่าปาก
เจ้าชื่อหยังกันล่ะลูก
บ่มีหยังดอกพี่คะเสด็จพ่อ
หืม
ที่เป็นอย่างหูนะเพคะ
เอา ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องห่วงลูกแล้วเนาะ
เราว่าโอ้น้อง และในหัวใจพี่เลี้ยงเกือบได้เสียงกับความตาย ไอ้คำลอยมีชายต่างเมืองแต่เข้าพุ่น เกือบไม่มีแนววุ่นขอกระเด็นจากมา เป็นพี่เลี้ยงรักษา พระธิดาบ่ได้ให้หลงกลัวดอกผู้สาย ซอยปกปิดเรื่องไว้ ย่านโทษใหญ่สิลงหัว
ซุบซิบอีหยังกันพี่คะ
พระธิดาสิเอาผัวบ่ให้ไผได้มาหู
เจ้าว่ามีอะไร
บ่ให้เช้าเอ้ยน้อเมืองเอ้ยหู เสด็จพ่อบ่มีอย่างดอกพี่คะหม่อมฉันก็แค่ได้ยินว่า
อืม
พระองค์สิหาเนื้อคู่ให้ พระธิดาก็เลยอยากได้น้ำเปิ้นจันดอกพี่ข้าหาให้จะคนในเด้อพี่ข้า
โอ้
ฉันก็อยากได้ได้เพคะ
อยาก
ว้าย ยังน้อยอยู่จะอยากได้หรือบ่ลูก
น้อยมองได้เพคะม่อมฉันสาวสน่อยค่อยหักได้เพคะ แต่ม่อมฉันอยากได้เพคะ
เอาบนลูกอยากได้สบายมีบ่เดี๋ยวนี้
อยากได้ยังไงลูก
ม่อมฉันไม่อยากได้ดอกเพคะพระสวามี
โอ้ อยากได้ยังสนิ
ได้ยังไง
แต่ม่อมฉันอยากได้แบงค์เท่าๆมองหน้าห้านนี่ล่ะเพคะ
โอ้น่าสนใจ เอาแบงแดงๆให้มันได้ก็ลูก เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะจังได
อันไหนลูก
คือว่าตอนนี้ลูกบ่ทันเคยมีชายใดมาเกี่ยวพันเลย เสด็จพ่อเสด็จแม่สิให้ลูกเลือกผู้ใดเพคะ
อันเรื่องนั้นบ่อยากดูหลาน
แม่ละลูก
พ่อตั้งใจไว้ว่า พ่อจะจัดพิธีจุดบั้งไฟขึ้นและก็ ป้าประกาศให้ชาวเมืองต่างๆนี่ให้องค์ชายนำบั้งไฟมาแข่งขันกันถ้าบั้งไฟผู้ใดขึ้นสูงก็โมพ่อจะยกไอ้คำให้เป็นคู่ครอง เป็นรางวัลจะได้ว่าดีบ่
ถ้าเป็นความประสงค์ของเสด็จพ่อเสด็จแม่ ลูกก็บ่ขัดเพคะ
ดีลูกหลานเอามาเลย
พระเจ้าค่ะ
เอามาหลอด
ครับ
เอามาเงา หลังจากนี้ไปพวกเจ้าเป็นพระนายพอเลยเด้อ
โอ้ยบอกยังไงเนาะ จังไหนสิไม่เขาเป็นพระละบัดนี้เนี่ยแต่เป็นเกย์เท่ากับคนกันนายอยู่ฮะ คนเจเขาเป็นพระละบัดนี้ไม่เล่า
เป็นพระ ถ้าเป็น โอ้ย
เป็นยังเนาะเนี่ย
ไอ้คำว่าพระนายเนี่ยคือพอใส่ไว้ลูกหลาน
เดี๋ยว
เป็นเก๋จังไดที่ได้เมียอยู่เพคะ
หลังจากนี้ไปพวกเจ้าไปตีปาประกาศตีข้อรองเปล่าตามหัวเมืองต่างๆมาขึ้นสิบห้าคำเดือนหกพอสิจัดพิธีจุดบั้งไฟใหญ่โดยเฉพาะปีนี้นั้นพอสิจัดยิ่งใหญ่ก็ทุกปีและก็พิเศษก็ทุกปีที่อามาต
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
นี่
มึงคือได้ไป
อย่าให้เราเมาเราลิ้นแข็งเราหนาว
เอาละ เดินทางได้แล้วดูแดดมันสว่างก่อนเร็ว
พระเจ้าค่ะไปออกเดินทางพระเจ้าค่ะ
ไปเฝ้าไป ได้ยินข่าวว่าเมียอยู่ถ่ายอยู่จังหวัดมันเฝ้าไปอามาตย์หลอดเจ้า เอายกขึ้นยาวน้ำกันต่อค่ะ โอ้ย โอ้ยละบาสนา ที่นังสิ้น สิพินนา ใส่ผู้ใด สิพินนา ใส่ผู้ใด โอ้ย ละนอ โอ้ย ลันนา เย้ โอ้พระตานิยมเสกมนต์ไปคมหัวใจคนจองอยากเป็นอันกินอันนอนอยากเป็นอันกินอันนอนของใจคนจองให้กลับเมืองร้อยกลับมาฝากใจกับเสียงลำตาสาวเมืองร้อยกาลูกพ่อพระลาพันชัย เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใครแต่ได้นั้นไงส่งตาสายลม โอ้ยได้ใช้สาวดูนะขอจะบอกว่าจะมาบอกคาถาที่ท้องทำของเป็นดินที่พระเจ้าเอ่ยเอ่ยแรงแต่นี้ชื่อที่เจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์ลูกมันเป็นนิดลูกลูกของพ่อให้เขากลับมาตลอดแต่เขาจะจอนไม่เคยข่าวข่าวเป็นดาวเป็นเดือนสูงสูงขึ้นกินผู้อุ่มทอดที่กรุงกาอยู่กรุงลำพังกรุงดาวคนกิน